สวัสดีครับ
ไปมันไป
วันนี้เรามาอยู่ที่
ของเขาผ่านนาเขาขึ้นไป
ต้นน้ำวัดจันทร์นะครับ เดี๋ยวจะมาชม
ตามร่องน้ำก็ว่าง
บรรยากาศ สวน
ใส่น้ำเข้าไป
ดอกไม้นะครับ มีทั้งกล้วยไม้และก็ดอกไม้
ปั๊ม
นี่
เรื่อง
กำลังออกดอกนะครับ
แค่
สวยงามมากนะครับ นี่จะเป็นต้นกุหลาบนะครับ
ไปกันเยอะเกิน
มีอยู่
ไปกันห้า
หลายสีนะครับ สวยงามทุกสีนะครับ
แล้วเสบียงอีกโอ้โห หมดครั้งละพันกว่าพันกว่าค่ากับข้าว เรียกลูกน้องไปย่างในป่า
นี่กุหลาบนะครับ สวย
ไก่ด้วยพริกด้วยไก่หมู
บรรยากาศก็ดีนะครับ
ไม่ธรรมดา
บรรยากาศดีดีนะครับ
ไปห้วยตองปิกอัพสองคัน
ดอกเยอะมากนะครับ
เติมน้ำมันก็400แต่เราจะรู้ไก่ไม่รู้กี่ตัวเป็นกี่ พาน้องไปเที่ยวเลย
เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมี
กินเหล้า
ดอกกุหลาบนะครับ มีหลายสีนะครับ
ไม่ไปเลยไม่ได้
ก็โน่นก็จะเป็นอะไร เขาเรียกอะไรจำไม่ได้เหมือนกันครับ สุพรรณิกาหรือเปล่า แล้วก็
บอกลูกบอกเมียว่า
กำลัง ตูมเยอะนะครับ
ทำยังไงให้ไม่ไป ก็เลยชอบ
สวยงามมากนะครับ แต่ว่าน่าจะดูแลใส่ปุ๋ยใส่อะไรเยอะอยู่
เขาไปชวนกูไปเที่ยว
นี่ก็จะเป็นต้นว่านนะครับ ว่าน
ดาว
ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันครับ ชื่ออะไร
ร้อย
ก็กำลังบานนะครับ เพิ่งจะบานต้นแรกนะครับ นี่ตอนนี้กำลังตูม สวยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ก็จะว่านเหมือนกัน แต่สีแดงนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้
ไปเที่ยวที่ไหน
นี่จะเป็นต้นเทียน ต้นเทียนนะครับ สวยอยู่ นี่เป็นต้นม่อนไข่นะครับ กำลังตูมเยอะอยู่นะครับ สวยสวยสวยมากนะครับ จะเป็น ไม่รู้อะไรแคทริยาหรือเปล่า แต่กำลังออกดอกสวย นี่จะเป็น ไม่รู้จักชื่อนะครับ นี่ต้นนี้รู้จักอยู่ครับ ต้นลิลลี่ ลินลี่ กำลังจะบานอีกไม่นาน แล้วก็ นี่ก็จะเป็นต้นเทียน นี่คือต้นว่านนะครับว่าน สวยๆนะครับ มาดูมุมนี้นะครับ จะมีหลายชนิดนะครับ ที่ท่านเลี้ยงไว้ ตอนนี้ทางมุมนี้ยังไม่มีดอกนะครับ นี่ เราไม่ใช่ นักเลี้ยงต้นไม้นักเลี้ยงกล้วยไม้ก็เลยไม่รู้จักชื่อนะครับ มีหลายชนิด แล้วก็นี่ก็จะเป็นนี่รู้จักชื่ออยู่ เอื้องพร้าวนะครับเอื้องพร้าว เอื้องพร้าวก็ปกติก็จะออกดอก ช่วงนี้นะครับประมาณมีนาเมษานะครับ ออกทีก็จะอยู่ได้นานอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรารดน้ำดูแลเรื่อยๆมันก็จะ ออกเรื่อยๆอยู่นะครับ นี่คือเอื้องพร้าว เอื้องพร้าวนี่คือจะต้องปลูกในดินนะครับ นี่ ไม่ได้อยู่ในกระถางครับ ก็จะมีหลายชนิดนะครับที่เขาปลูกไว้แล้วก็ดูแลไว้ ก็จะออกดอกสลับกันไปนะครับ ทั้ง แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะออกเรื่อยตลอด ดอกลำโพง ก็เพราะว่ามันรดน้ำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ดอกชบานะครับ สามสีพุทธสามสี นี่ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามมากนะครับ บรรยากาศดีดี ตอนเย็นก็เงียบสงบ หน้าร้อนแต่เราอยู่ริมน้ำนะครับ สวยงาม นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับ